รู้งี้ผมซื้อมานานแล้วครับกับ keyboard Aula f เจ็ดสิบห้า นั่นเอง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับช่อง SKYBLUE นะครับ เฮ้ย วันนี้มาแปลกนะครับ เพราะว่าผมจะมาป้ายยาทุกคนกัน เฮ้ย บอกเลยว่าผมเพิ่งได้ keyboard ใหม่มานั่นเอง นั่นก็คือ Aula f เจ็ดสิบห้า นั่นเองนะฮะ ซึ่ง keyboard รุ่นนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็น keyboard ที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับ เพราะว่ามันประมาณพันต้นๆนะครับ แต่ได้ budget หรือว่าการ mod โฟมหรือว่าการ lube สวิตช์มาให้เนี่ยค่อนข้างที่จะโอ้โห budget ดีกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะเฟกคงเฟดคัตอะไรมาเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับบอกเลยว่า stab นี่เขาดีจริงๆนะฮะนอกจากนี้นะครับ keyboard รุ่นนี้เนี่ยก็ยังเป็น keyboard ไซส์ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือจะตัดพวก numpad ออกไปนะครับเหลือพื้นที่ในการใช้งานเยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่ง keyboard รุ่นนี้นะครับผมก็ได้มาในราคาประมาณ หนึ่งพันหกสิบ บาทนะครับ <laughs> กดโค้ดส่วนลดมาแล้วก็ได้มาโอ้ถือว่าคุ้มค่ามากนะตอนนั้นเก็บโค้ดได้พอดีนะฮะแต่ถ้าเป็นราคาปกติเนี่ยจะอยู่ราวๆสัก หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทเนี่ยนะครับประมาณนี้นะฮะซึ่งผมบอกเลยครับว่าสีเนี่ยค่อนข้างที่จะทำออกมาได้สวยงามมากวันนี้โอ้ผมเลือกลายประมาณสีฟ้ากับสีเขียวมาเนาะตัดฟ้าอมเขียวแล้วก็ขาวมานะครับมันจะมีหลายลายมีฟ้าก็มีนะครับแต่ผมเบื่อฟ้าแล้วผมก็เลยอยากจะเอาแบบว่าเขียวๆมานิดนึงก็ได้เพื่อเพื่อความสบายตาเนาะซึ่งหลังจากที่ผมใช้ keyboard เก่าของผมนะครับโอ้อายุอานาการใช้งานของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะนานแล้วอันนี้เป็น Royal Arcade นะครับบอกเลยว่าโคตรนานนะ <laughs> แล้วก็ในยุคสมัยนั้นเนี่ยที่ keyboard ยังไม่ได้รับความนิยมมากเท่าไหร่นะครับมันก็ได้ budget มาที่ไม่ไม่ได้คุ้มค่ามากเพราะว่ามันยังไม่มีเรื่องของการ mod mod ฟง mod โฟมอะไรมาให้นะฮะแต่ในยุคปัจจุบันนี้ก็คือมีมงมี mod อะไรมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วคือ budget แบบคุ้มค่ามากนะครับผมพูดซะผมแก่เลยยุคสมัยนั้น <laughs> ไม่ใช่ยอกยอก keyboard รุ่นนี้นะครับก็จะมีในกล่องภายในกล่องนะครับภายในกล่องก็ต้องมีกล่องครับเอ้ยไม่ใช่เอ้ยหยอกหยอกนะครับภายในกล่องก็มีตัวของฝาครอบปิดมาให้นะครับแล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะฮะจากนั้นนะครับก็จะมีฝั่งของสวิตช์เอาไว้ให้เปลี่ยนนะครับผมนี่โคตรดีมีสวิตช์ให้เปลี่ยนด้วยนะฮะโอ้คุ้มและในวันนี้แต่ก่อนนี้ได้แค่ตัวบอร์ดเองนะไม่มีสวิตช์ให้เปลี่ยนครับนี่แล้วก็มีที่หนีบ keyboard โอ้โหอันนี้ที่หนีบโคตรดีนะฮะไม่เหมือนที่หนีบแบบแต่ก่อนนี้แบบก้องแก๊งมากนะ <laughs> อันนี้มีทั้งหนีบสวิตช์แล้วก็หนีบ keycap มาให้ด้วยเนาะจากนั้นก็เป็นสาย ยู เอส บี Type C นะครับเอาไว้เสียบแล้วก็ชาร์จได้เนาะโอเคนะครับผมส่วนคู่มือฟังก์ชัน shortcut ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถดูตามที่คู่มือเขาให้มาเลยนะครับนี่จะมีบอกหมดเลยนะครับว่าเราสามารถใช้ฟังก์ชันอะไรได้บ้างนะครับก็สามารถไปอ่านกันได้เลยนะครับผมโอ้อย่าลืมอ่านด้วยส่วนด้านหลังนะครับก็จะมี ยู เอส บี receiver หรือว่า ยู เอส บี dongle นี่แหละครับเอาไว้ใช้ไร้สายได้นั่นเองนะฮะแล้วบอกเลยนะครับว่าตัวข้างหลังเนี่ยก็สามารถเป็นแม่เหล็กเก็บได้นะโอ้บอกบอกเลยว่า <laughs> ดีมากๆนะครับไม่ต้องเอาออกไปวางตามพื้นแล้วนะแล้วก็ตัวต่อไปก็เป็น Bluetooth Wireless ยู เอส บี สองจุดสี่ นะครับแล้วก็เป็น Type C นั่นเองนะฮะปกติเลยนะครับผมใช้ได้ทั้งคอมแล้วก็ใช้ได้ทั้งมือถือเลยนะฮะบอกเลยว่าดีจริงๆนะครับผมส่วนสวิตช์ที่ผมได้มานะครับก็จะเป็น Ripper Axis นะครับหรือว่าไอ้สวิตช์สีเขียวนี่แหละนะครับพิมพ์สนุกไม่หนุกหูจริงๆครับส่วนต่อไปเราไปฟังของ Typing หรือว่าการพิมพ์กันเลยดีกว่านะครับผมพิมพ์สนุกสุดไปอยู่กระทะละถูไปฟังเสียงกันเลย ของก็ดีจริงๆทุกคน ส่วนเราไปดูด้านหลังของ keyboard กันบ้างนะครับ ด้านหลังของ keyboard เนี่ยก็จะมีในตัวของปรับระดับมาให้เนาะ มีอยู่ประมาณ สอง ระดับด้วยกันนะฮะ ก็คือมีลึกแล้วก็มีตื้นเนาะนะครับ อ่า แล้วก็นอกจากนี้นะครับเราจะไปดูตัวของการปรับโหมดสี แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะครับผม โอเค ไปเริ่มที่ตัวของ knob กันครับ ข้างบนหัวขวานะครับ กดไปครับน่าก็จะเปลี่ยนสีให้เลยนะครับ เปลี่ยนลูกเล่นของไฟ อาร์ จี บี ให้นั่นเองนะฮะ นี่เป็นไงโคตรเจ๋ง อันนี้คือดีมากนะครับ ตรงนี้กดปุ่มได้เลย แล้วก็ปรับลดแสงได้นะครับ ว่าจะเอาแสงน้อยหรือแสงมาก หรือว่าปิดไปเลยก็ได้นะฮะ แต่ผมเนี่ยผมพูดตรงๆว่า <laughs> ผมชอบแบบไม่มี อาร์ จี บี มากกว่าเนาะ โอเค อันนี้มาเล่นให้ดูนะครับ อ่า มีหลายโหมดเลยครับ นี่มีกดแล้วก็มีไฟขึ้นนะฮะ ก็ลูกเล่นก็มีเยอะนะครับ ก็สามารถไปเลือกใช้งานกันได้เลย ไม่กดฟังก์ชันแล้วก็ไอตัวขีดนี่ก็ได้นะฮะ มันก็จะสามารถปรับสีได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีฟังก์ชันกด shift นะฮะ ก็จะมีแสงสถานะสีขาวตรงซ้ายบนบอกนะครับ ไม่รู้ว่ามันช่วยในเรื่องของอะไรนะ <laughs> อันนี้ใครรู้ก็สร้อยคอยแน่นะ แล้วก็มีฟังก์ชันตามด้วยลูกศรนะครับ ก็จะมีเพิ่มแสงลดแสงได้นั่นเองนะครับ ส่วนตัวในโหมด อาร์ จี บี เนี่ยผมไม่เปิดไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันเสียสายตานะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็คือมองจอคอมอย่างเดียวนะฮะ ไม่ได้มามองพะวง keyboard อะไรขนาดนั้นนะครับ โอเค จากนั้นก็ฟังก์ชันต่อไปนะครับ อันนี้คือดีมาก เป็นฟังก์ชันแล้วก็กด B นะฮะ จะช่วยบอกสถานะของแบตเตอรี่นั่นเอง อันนี้โคตรดีนะฮะ เพิ่งรู้เลยเนี่ย เออ ไปหามานะครับ แล้วมีแบตเตอรี่บอกอย่างนี้โคตรเจ๋งเลย ไม่ต้องใช้ keyboard มีจอก็ดูแบตเตอรี่ได้ นอกจากนี้นะครับผมก็เอา keyboard ลองไปเชื่อมต่อกับ iPad ดูนะฮะ เชื่อมต่อกับบลูทูธดูนะครับ แล้วก็พิมพ์ได้ตามปกติเลยนะครับผม ดีจริงๆ เฮ้ย นั่นก็คือเรื่องราวของ keyboard ตัวนี้นั่นเองนะครับ ผมให้คะแนนที่ สิบ เต็ม สิบ เลยครับผมกับ Aula f75 นะครับ กับความคุ้มค่าของมัน แล้วก็ราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกนะครับ ได้ budget ที่เหลือๆในราคาราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ก็สามารถไปซื้อกันได้ในแอปส้มเลยนะครับ บอกเลยว่า keyboard ตัวนี้ถูกใจสาย custom แน่นอนนะครับ เป็น keyboard ที่คุ้มค่า คุ้มราคา จริงๆครับผม วู้ฮู้ ป้ายยาแล้วนะ ของมันดีเลยมาบอกต่อ ไปละเจอกัน วู้ฮู้